นี่เราก็เจอมาดูเกมที่7ซ่อนหา โอ้เริ่มเหมือนในซีรีส์จริงเลย ดูดูกุมโมนะ ไอเด็ก ไอ้นี่ได้ฟ้า อันนี้เกือบตายนะ <laughs> หลอดโอ้โหหลอดเทพจะสู้ชีวิต หลอดเหมือนคนสู้ชีวิตอะ ไป โอ้โหไปคนแรกเลย โอ้ไปแล้ว มาดูกันว่าใครเขา จะรอดกันไหม มาดูพระเอกของเรื่องนี้ที่เราผม แม้แต่พระเอกของเราจะตายไปแล้วแทนคน เอาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะรอดหรือจะร่วง อืม ไม่ได้ แย่นะแล้วไอ้นี่คืออะไร เดี๋ยวไปดูกัน มาดูกันเขาจะรอดไหม แอบตรงนี้จะรอดเหรอพี่ไม่น่ารอดนะ โอ้โหลงไป ห้องหนึ่งระวังเจออันนี้เลยนะ โอ้โหเจอคนแรกเลยอันเนี้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาเป็นกองเลยที เจอสักคนแรกเลย ตายแล้วหนึ่ง เปิดประตูปิดประตู โอ้โหตายแล้วสักคนแรกตายแล้วทีนี้คนแรก โอ้โห ตายเลย พูดเล่น โอ้เจออันนี้แล้วเหรอ แล้วออกมาทำไม <laughs> มาดู ไม่มีผู้เล่นเหลือแล้วไปดูกันเหลือกี่คนได้ไหม <laughs> ห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้ นี่เพิ่เนี่ยห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้ระวังเปิดแล้วเจอนะ เพราะว่าเจอในเกมเนี่ย เปิดประตูเนี้ยเท่ากับระวังเสี่ยงตก เนี่ยดูดิ โคตรจะเสี่ยงว่าจะตกเลยอะนะประตูนี้คือประตู มันว่างปะ โอ้โห ไม่เหลือแล้ว โอ้โหไม่เหลือสักคนเลย โอ้โห โอ้สีฟ้า รอดอยู่คนเดียว ใช่ไหมใช่ บ้าจริงรอดอยู่คนเดียวมันตายแล้วไง ที่เหลือสีแดงหมดแล้ว ที่เหลือสีแดงหมดแล้วนี่ไงเหลือสีฟ้าสองคนสุดท้าย โอ้โห เสี่ยงเพื่อนให้ด้วย ให้เพื่อนได้รอด ไม่ เปิดแล้วเพื่อน โอ้โหรอด อืม เหรอเออรอดแล้วพี่เพื่อนจะรอดจะมันจะรอดแล้ว 5 4 3 2 1เยโดรอด โอ้โหทุกคนโอ้โห ตายเกือบหมดนะ มาดูเกมต่อไป จะรอดหรือจะร่วงกูดูดิผู้เล่นที่เจอ ครั้งแรกที่ไม่เคยใช้อะไรอีก ผู้เล่นที่เจอแต่ละคนเป็นส่วนใหญ่เป็นสีแดงหมด มีแค่หนึ่งที่เป็นสีเขียว ตกแล้วหนึ่งจ้า หนึ่งอ้าวตกแล้วสองศพจ้า ตกแล้วสี่จบศพจ้า จะรอดไหมพระเอกของเรื่องรอบนี้ โอ้รอดซะด้วย ฮะเหลือสองคนสุดท้ายเหรอ จะรอดไหมเออเหลือ ครบ ผู้เล่นนี้แหละพระเอกของเรื่อง ท่านผู้ชม ดูดิผู้เล่นผม เหลือแต่ละคนโอ้โหโคตรน้อยอ่ะ ดูดิกดเปิดฉากก่อนเลยเหรอ ตัวเองจะตายก่อนหรือเปล่า สแลง ดิกต่อดิก เลาะ ตกไปเลยพี่ตกไปเลยตกไปเลยตกโอเค ดิก ตัวเองตาย ตัวเองที่เปิดตายเลย <laughs> ตายใครก่อนใครเลยมาดูกันว่าเขาจะรอดไหม เฮ้ย รีบไปเร็วเพื่อนอีโมสติตานิว จะ เออจะตกก่อนเลยอ่ะ เปิดฉากเลยพี่ เถียงกันเถอะ ไม่ใครจะหยิบท่อเลยเหรอ เกือบตายด้วย What the fuck เกือบตายสู้ เกเท้าเจ้าเดียว โห ไม่ใช้ท่อซะเลย มาดูกันว่าจะรอดหรือสามคนสุดท้ายจะรอดหรือร่วง ใครจะเปิดก่อนทีเนี่ย โอ้ใกล้ปุ่มซะด้วย มาเลย ไม่มีใครกล้ากด จะกดก่อนเลยอ่ะ เอาเถียงกันแล้วทีเถียงกันแล้วทีนี้เถียงกันแล้วทีนี้ เถียงแล้วกันทีนี้เถียงแล้ว อ่ะ เปิดอ่ะรอด พระเอกของเรื่องรอดยี่ดู ดูดิเหลือคนสุดท้ายด้วย
เยโต้อยู่บน
โอ้รอดซะด้วย
ใช่ไหมพ่อ
โอเค รอดซะด้วย
เยโต้อย่าหาว่าไม่เตือนนะถ้าหลุดคำว่าเยโต้ออกมาจากปาก เล่นเกมตลอด
ดูกันโอ้โห
เล่นเกมไม่จำเป็นต้องพูดไม่พอหรอกพูดไม่พอก็ได้
ครับ
ถ้าพูดไม่พอแม่จะไม่ให้เล่นแล้ว
ครับ นี่เมืองเขาจะทำไง เมืองเหลือคนเดียวในโลกนี้ เมืองในเมืองนี้เหลือคนเดียวในโลกนี้ พอจบคลิปกันเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย